เขาจะไปเก็บของ อะไร
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ฮะ
ไม่อยาก
ฉันมีแฟนแต่เด็กๆเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
อยากรู้จริง
ใครมาสัมภาษณ์เนี่ย
เลยสัมภาษณ์เลย
อยากรู้อยากรู้
โดนครับ
พี่คิดอะไรกับหนูหรือเปล่า
เปล่า
ถ้าพี่คิดหนูจะได้พูดถนอมน้ำใจพี่ไง ถ้าแบบพี่ไม่คิดหนูจะได้แบบตอบได้เต็มที่ ถามอะไรหนูตอบได้หนูตอบ
หนังเชื่อมจริงอะค่ะ เป็นเด็กสมบูรณ์ไม่ได้
หนอเด็กสมบูรณ์
นะ อะไรคะ
เดี๋ยวทำมา
ถามอะไรอะคะ
เดี๋ยวนะเก็บไม่นี่
เสียตัวตั้งป.6 เลยเหรอ
ค่ะ
อืม
ได้
ทำไมเสียตัวไวจังอะ
เอาสวยแต่น้อยมีคนจะอยาก featuring อยู่ตลอดเวลา
แล้วแฟนน่ะ มีแฟนตั้งแต่ป .6 เลยเหรอ
มีแฟนตั้งแต่เท่าไหร่แก
ไม่ใช่แฟนหรอก
มีผัวมีผัว
อยากก็ไปเอากันเฉยๆ
มาคงกับแฟนอะไร
<laughs> สมัยนั้นรู้จักแฟนไม่รู้จักกิ๊กอะค่ะ
จับแต่ผัว
แล้วโดนเปิดซิงเมื่อไหร่ <laughs> ถามผู้หญิง
หนูบอกว่าป.6 ป.6
น่าเป็นล้วงอะไร
นะล้วงลับตับแตก
ชีวิต สาวคนหนึ่งต้องมา
คนตังนั่งเคลียร์เหรอ
คุณนายเนี่ย
ไฟเปิดประตูไว้ไม่ปิดเนี่ย
หน้าก็ให้หลัง
แพทชอบไหม
นะ
ปิดประตูเลยค่ะ
ชอบไหม
ไม่รู้อะ
โอ้ตายแล้วเป็น
หนูไม่ได้ชอบ featuring นะคะ
ต้องทำสารคดีสิ
<laughs>
สารคดี
สารคดีอะไรเดีย
สารคดีเพื่อรักสัตว์โลก
สัตว์โลก เปิดประตูแต่ป.6
พี่มาสัมภาษณ์อะไรหนูเนี่ย ฮะ
ชอบดู
ทำไมไม่ปิดประตูล่ะคะ
เขากำลังมาแล้ว
ถามอะไรอีกคะ
เขามาแล้ว
เออถามหนูไง
กรุณาปิดประตูด้วยนะคะ
เรื่องหนูหนูจะตอบ
ว่า
มีอะไรจะถามอีกไหม
แต่น่ะ
ฮะ
ทำไมเข้ามาแล้วไม่ปิดประตู
ติดแล้ว
พี่นั่นแหละเปิดไว้
พี่มีอะไรกับกระเทยไหม
ทำไมเมื่อกี้
ปิดประตู
เขาจะออก
พี่เคยมีอะไรกับกระเทยไหม
มี
ถามคุณพิธีกรเหรอแพท
ได้ปะ
แอบไหม
ไม่มีหรอกเชื่อไป ใครจะไปทำพี่ไม่ทำ
พี่แหละตัวดี
พี่ไม่เคยทำอะไรกับกระเทยนะ
แต่เลยเราไม่พี่
แต่กระเทยทำให้พี่เหรอตายเลย
แค่นอนกอดแล้วก็
เขาก็โมให้
โอ้โหบ้าแล้วล้วงไปเจอพี่ก็นึกว่าผู้หญิง เลิกเลย นะ เอ้ยไปถามเขาเฉยๆ ไปถามเขาเฉยๆ ฮะ ถามน้องแพท ตราบใดที่ฟ้านั้นไม่มีดาว